เรื่อง น้ำหล่อเลี้ยงใจ การบอกรัก คือน้ำหล่อเลี้ยงใจ การกอด คือน้ำหล่อเลี้ยงใจ การให้กำลังใจ คือน้ำหล่อเลี้ยงใจ ให้ความเห็นอกเห็นใจ คือน้ำหล่อเลี้ยงใจ การให้เกียรติ คือน้ำหล่อเลี้ยงใจ ความเชื่อใจ คือน้ำหล่อเลี้ยงใจ ความไว้ใจ คือน้ำหล่อเลี้ยงใจ การชื่นชม คือน้ำหล่อเลี้ยงใจ การสนับสนุน คือน้ำหล่อเลี้ยงใจ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คือน้ำหล่อเลี้ยงใจ การเยี่ยมเยียนยามป่วยไข้ คือน้ำหล่อเลี้ยงใจ ดูแลใส่ใจ คือน้ำหล่อเลี้ยงใจ น้ำหล่อเลี้ยงใจ เป็นความรู้สึกดีๆ ที่เราสามารถมอบให้แก่กัน ชีวิตนอกจากจะอาศัย อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค คอมพิวเตอร์แล้ว ชีวิตยังต้องการน้ำหล่อเลี้ยงใจ เพื่อเสริมพลังชีวิต น้ำหล่อเลี้ยงใจ ดุจน้ำอมฤตชโลมใจที่กำลังอ่อนแอ ให้ฟื้นคืนพลังกลับมา น้ำหล่อเลี้ยงใจเป็นสภาพธรรมะ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่อยู่ในบังคับบัญชาใคร เมื่อพิจารณาเห็นธรรมะ โดยความเป็นธรรมะ ตามความเป็นจริงเช่นนี้แล้ว จิตย่อมหลุดพ้นไปจากความยึดมั่นถือมั่น